ใช่ล่ะ พี่น้องว่าแม่นพ่อเห็ดหน้างัวบานแม่นบ่ หาลอกโคกเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าไปยังตื่นขึ้นมาคือนวดเตอโคกเห็ด โอ้โหดอกบาน ดอกบานพี่น้องเห็ดหน้างัวบาน ดอกงามอยู่เด้ล่ะ อันน่ะ โอ้สี่ดอก สี่ดอกได้ใส่กระตาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยดอกนี่เปีย งามอยู่มาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ตา เบี้ยก็เอาคือเก่าละไปปล่อยปลาอย่างพี่น้อง ปลาอย่างหน้าได้ ปีสองปีแล้ว เสียเห็ดไปใส่กระเทียมมันเกิด อยู่ใส่น้อแม่แต่เอ้ย ดอกเห็ด โคกใดนี่ บ่แม่นหม่องเก็บมือนั่นติมาซุมือกะหลงหม่องอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องหาเคลียร์เบิ่งก่อน ให้เทียเพิ่นมีนำมื้อนี้ หม่องแม่แต่หลงกะตานั่นตัวนี่ พ่อบ่ยาย เออพ่อก็เก็บเอา ข้อยก็ได้ดอกบานสามสี่ดอก ได้ดอกบานสามสี่ดอกมากับแม่แต่สองคนคือเก่าละพี่น้องพุ่นน่ะโคกไม้กิกไม้ห้างไม้ เลาะโคกก่อนพี่น้อง